งานนี้มีดราม่าค่ะ ชาวเน็ตบอกแบบนี้หลังเห็นคลิปแอนทองประสมตบหน้าดีเจนุ้ยเป็นคลิปสุดไวรัลค่ะ เมื่อดีเจนุ้ยได้ออกมาโพสต์คลิปโดนนางเอกตัวแม่อย่างแอนทองประสมตบหน้าสั่นแบบไม่ทันตั้งตัว พร้อมเขียนแคปชั่นว่าไม่น่าไปสงสัยเรื่องพี่แอนเล่นจริงตบจริงเลย หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปมีแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ทั้งตลกและสนุกสนานแต่อีกด้านหนึ่งของคอมเมนต์บอกว่าไม่เห็นด้วยค่ะ ที่แอนทองประสมเธอไปทำแบบนั้น ไม่รู้ว่าเป็นสคริปต์หรือเปล่าแต่ดูแล้วเนี่ยสงสารดีเจนุ้ยนะ เพราะว่าฟังจากเสียงก็ดูว่าตบแรงน่าดูทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแอนก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปของดีเจนุ้ยว่านุ้ยพี่ขอโทษ ตอนนั้นพี่จำความอะไรไม่ได้เลย งานนี้นะคะ ชาวเน็ตเองก็แสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาจะว่าอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ